อันนี้กี่หมื่นนะ
20,000กับเท่าไหร่นะคะเอ๊ะ20,000เท่าไหร่นะคะ
28,000
7,000
แล้วคุณจำผิด
ที่นี่20,000กว่า
นึกว่าสายไหมเป็นหลักหมื่น
เขามี checklist ชีวิตจะมา
พื้นที่แล้วก็ยกแยก
อืม
ถ้า อย่างครับถ้า ที่สั่งน้องไปนะครับ มันให้เหมือนกับท่านสั่ง
ก็แยกเขาให้จบ ไว้ที่มีชาวกทมช่วยกันมาว่า
ของเก่าเลยมาเก็บไว้ ที่เดียว
กล่าวไปใช้เหรอ
ครับก็รอการกำจัด
มันถือว่าจัดมันอันนั้นมันต้องจบไปแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็น่าจะ จบได้เลย ไม่ต้องมานั่งกองแล้ว
กับ
7 วันนี่คือเฉพาะแยกนะส่วนเรื่องเอกสารก็ต้องให้เขตเขาทำให้จบ ถ้าเอกสารเขตทำไม่จบ
มีว่าตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็เดี๋ยว
ฝากหน่อยการที่จบไป
เดี๋ยวผมประสานกับทางศูนย์
นะคะไม่ให้เบอร์หัวหน้าศูนย์ไปแหละ
เดี๋ยวจัดรถย้ายซ้ายขวากทม
ฝากแขกได้ไหม
ทำมาสองครั้ง